สวัสดีค่ะ มาแล้ว วันนี้มาจริงๆ หยิ่นหยาง EP 4 อะไรนะ
EP 4ค่ะ
เล่นเจ็ตสกีเอ๊ะไม่ใช่เจ็ตสกี กีฬาทางน้ำเพราะว่าเราอะกลัวโป๊ะ เราก็เลยขอใช้คำว่ากีฬาทางน้ำดีกว่า มีพี่วอด้วย
อ่าใช
เนาะ
่
ขายไอติมหวานๆเนาะนักขายมือทองของเราคุณหยินอนันต์
อ่าถูกถูก
ได้มาพร้อมกับ partner ของเขานะคะ วันนี้มาจริงๆ เดี๋ยวรีบทำรีบลงเลย ไม่ให้รออีกแล้ว
ใช
โอเคไปดูหยิ่นหยาง
่
EP 4 ค่ะ
ค่ะโห
ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
หุย
หยิ่นหยางนะฮะ
ยิ้มรอเลย
ยิ้มอะไรอ่ะ
ยิ้มรอเลยอ่ะ
แล้วลองมาเดากันดีกว่าว่าผมมานั่งทำไมในห้องนี้ใครจะไปรู้ ลอง pan ไปดูวิวดิพอจะนึกออกยังว่าผมมาทำอะไรวันนี้เนี่ยผมอะอยากมาเล่น
อืม
เออ
wakesurf ครับผมเป็นกิจกรรมที่อยากเล่นมานานแล้วอยากเล่นจริงปะเนี่ย
จริงปะ
เขาบอกให้พูดแบบนี้ จริงไม่ได้อยากเล่นหรอกแล้วมาเล่นคนเดียวเลย โอ้ย
หยิ่นผอมจนเห็นชัด
ปกติขอออกคนเดียวบ้างที่ผ่านมา
อืม
firm ขึ้นอะ
เทปแล้วอะมีแต่แขกรับเชิญอะไรเงี้ยมีแต่คนมาเกาะดังไงมันก็
เออเออ
แรงมาก
จะแบบ ขอออร่าเฉิดฉายบ้างเอาคนอื่นมาดังไม่มีประโยชน์ระดับ professional มันก็ต้องออกคนเดียวบ้างอยู่แล้วไง
โอเค
มันเนาะถูกไหม
เฮ้ย
มันไม่ต้องชวนใครมาแล้วอะมันเป็นรายการเดียวมันเป็นรายการเราจะมีคนอื่นมาทำไมเยอะแยะ
น่ารักมาก
น่ารักมา
นี่เดี๋ยวรออยู่ข้างในเนี่ย
ก อ๋อถ้าเป็นโทรศัพท์ทิป
ไม่ได้นัดเนาะ
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
มาไงเนี่ย มาทำอะไรเนี่ย
มาเล่นเนี่ย
มาเล่นเนี่ยเหรอ
เห็นไหมพี่วอเรียก
เออเนี่ย
ไม่เหมือนเออเฮ้ย
เฮ้ย บังเอิญเจอไม่พอคุณยังบังเอิญถือลูกค้าผมอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่วอน่ารักมาก
น่ารักมาก
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะ
อะไรมันจะแบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้ติด
แล้วคุณบังเอิญมีไมค์ได้ไงเนี่ย
ธรรมชาติ คือคนทั่วไปเขาก็ติดไมค์กันทั้งนั้นแหละเอาจริงเดินไปเนี่ยคุณเห็นตามเขาติดไมค์กันทั้งนั้น
อืมจริง
มันปกติอันเนี้ย
ปกติ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่ปกติละ
หยิ่นเขาแบบ
เฮ้ยที่คุณถืออยู่เนี่ยนี่คือไอศครีมบลูเบอร์รี่ชีสเค้กไอศครีมแซนด์วิชนะครับเนี่ย
ธรรมะเนาะ นี่
คุณกินแล้วรู้สึกยังไงไหนพูดให้ฟัง
โอ้ยอร่อยมาก
มัว
มากเลย
มัว ที่สุด
โอ้วันนี้คุณมาถ่ายคนเดียวเลยเหรอ
น่ารัก
ผมตั้งใจมาถ่ายคนเดียวอยู่แล้วแต่
ไม่ผมไม่รบกวนคุณดีกว่า
ฮะ
ผมไม่รบกวนคุณละ
อ้าว
ไหนๆก็มาแล้วก็นั่งหน่อยโอ้
เฮ้ยผมจริงไหมเนี่ย
ผมก็เนี่ยเดี๋ยวเล่น wakeboard คนเดียวมันก็เหงาเอาคุณมานั่งถ่ายด้วยเลยแล้วกัน
ได้
นุ้ยดู
ไหนๆคุณก็มาแล้วก่อนเราจะไปเล่นกันเนี่ยขอขายของไปเลย
อืม
เฮียบังเอิญสองรอบ
เสีย
มันบังเอิญอยู่แล้วครับผมนี่นะครับคือไอศครีมบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับเป็นไอศครีม
บลูชีสเค้ก
ฉันกินแล้ว
แซนด์วิชออกใหม่จากเนสเล่นะครับผม
จริงเหรอเป็นไงมั่ง
จริง
รสชาติไอติมเนี่ยก็คือนี่เลยครับเป็นตัวบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับเวลากัดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นตัวริ้ว
ก็ อร่อยอร่อย
นี
ซอสที่เป็นซอสบลูเบอร์รี่แท้นะครับผมืข้างนอกนะครับคือบิสกิตชีสเค้กนะครับที่นุ่มละมุนแล้วก็ประกบกันนะครับผมเนี่ยเวลากัดเข้าไปปุ๊บก็จะมีตัวซอสที่เป็นบลูเบอร์รี่แบบริ้วๆแบบนี้บอกเลยว่ากัดเข้าไปก็คือแบบว่า
อ่ ม โอ้พี่ฮอน่ารัก อืม อ๋อ
ฟินสุดๆเหมือนแบบดูการ์ตูนอะเคยดูว่ากัดเข้าไปแล้วแบบ เสื้อผ้าหลุด
ดูพี่วอมอง
ถึง
ขึ้นสวรรค์ไปเลยแล้วพอผสมผสานทุกอย่างรวมกันนะครับบอกเลยว่าโคตรจะ
ขายเก่งมาก
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
ลงตัวที่สุดเลยครับผม
ขายเก่งมาก
นักขายมือทอง
ผมรู้อยู่แล้วเพราะว่าผม ตั้งแต่มาเนี่ยผมเคยกินมา
ฉันชอบที่พี่บอถือค้างไว้แบบนี้
ใช่แต่ไม่แหว่งเลยนะพี่วอ
งั้น
ได้ดิ
อ้ายน่ารัก
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยน่ารัก
เตรียม ขอกินบ้างได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย อ้าว
อืม
เอ้ยกินหน่อยหน่อย
มูมูเนาะ
เร็วปะ เฮ้ย moment ดีๆเว้ย อันนี้ก็ไม่หยุดกินเลยอร่อยใช่ป่ะ
อร่อยมาก
อร่อยยังไง
อร่อยมาก
มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ออกแล้ว แต่ขนมปังอะเต็มเลย
โหยินแบบเร็วมากอ่ะ
นี่ก็ล่อเหนียวอีกแล้ว
ว้าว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 
เหมือนเที่ยวอ่ะ
ปักเดี๋ยวเราไปเล่น wakesurf กันครับ
เวกเซอร์อ่ะเนาะ
โอ้ยรีบสุดๆไปไม่ทันไม่
พี่วอ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
พี่วอสยิ้มทีอ่ะ
น่ารักมาก
รีบสุดๆ
โอ้ยน่ารัก
แล้วดูน้องมอง
สอนกันในนี้เลยเหรอ
เขาสอนเขาบอก กำลังจะเออกำลังจะพูด
จะได้ไม่ร้อนไง
อ๋อ
สมมติพี่เล่นซ้ายใช่ไหมหัวบอร์ดจะหันไปทางซ้าย พอกด
พี่เดนเซอร์
ปุ๊บเรือดึงขึ้นมาปั๊บสิ่งที่ต้องทำคือยางบอร์ดไว้ เอนหลังนิดนึงกดหัวไหล่
กลัวกลัว
เราทำไม่ได้แน่นอน
ข้างถนัดขวา
เออ
เราตัวหนัก
กดหัวไหล่ขวาเลี้ยวออกข้างเรือ
แบบควบคุมโดยหัวไหล่อย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนกับเราโหนเชือก
อ๋อ
อ๋อโน้ม
เชือกมันตึงแล้วเราก็มันจะโดนเหวี่ยงไปทางน้ำหนักที่เราพายไป
ผมก็นึกว่า
<laughs> ยักไหล่เล่นเงี้ยเหรอ
ไปขวาละ
อะไรอะ
อาจจม
ข้างใต้จับแต่ว่าในเท้าผมตีน้ำอยู่
ยินน่ารัก
ไม่ผมต้องทำความเร็ว
แล้วผมก็ไปด้วย
แบบมันต้องวิ่งเร็วจนกว่าจนแบบน้ำมันโมเลกุลน้ำ
พี่เขาช็อกแล้วอะ
อืม
พี่คิดว่าพวกผมจะถึงไอ้ step 2ไหม
ถึง
อ๋อถึงเหรอ
ได้โอ้ถ้าวิ่งบนน้ำได้สบายแล้ว
แต่ผมก็งงนะ
<laughs>
งั้นก็ไม่
ว่าพี่สอนทำไมเพราะวันนี้ผมจะมาขับเรือ
อ๋อเอาได้
เฮ้ยพี่เขาตลกว่ะ ทำไมคนนี้อยู่ในรายการนี้ตลกหมดเลย
จริง อืม
โอ้ยดีอ่ะ
จริง
โอ้ โอ้อุ้ยนึกว่าจับมือกันตกใจ
มาเรามาเริ่มกันเลยเริ่มกัน
เริ่มเลย
น้องหญิงกลัวดำเหรอลูก
อันดับแรก
เขาห่วงผิวเขาไงน้องยินอ่ะ
เอาจริงผมก็ยังงงอยู่นะนี่เราเจอกันโดยบังเอิญใช่ไหมเนี่ย
เออ
อ๋อ เฮ้ยคนแรกเลยเหรอ
นี่
โอ้โอ้โอ้ย
ขามันต้องแบบ
น้องยินตุ่ม
องศามันไม่ได้
น่ารักมาก
สอนมาไม่เคยจำ ที่เขาสอนมา
พี่โอ
เป็นคนเรียนรู้ช้าเหรอเอาจริงนะ ตอนแรกที่คิดไว้อะที่ผมมาเนี่ยผมจะมาเล่นนี่เซิร์ฟสเก็ต
นี่อ่า
ไม่ได้ลงน้ำเนาะ
เอาหน่อยเว้ยไว้ใจได้เดี๋ยวผม
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เห็นไหมน้องยินแบบโมโมโอ้ยโมโม เฮ้ย เอ็นดูอ่ะ
แม่งไอ้กระจอกเลย
พี่วอ
แม่งโคตรกากเลย
ฉันว่ามันเขี้ยวอ่ะ
อยากรอดูใช่อยากรอดูตอนพี่วออะไร
บ้างไหมเนี่ย เออ
หาที่หยินลอย
โหโคตรเท่
อืม
ผ่านไป
ว่ะโคตรหล่อเออตามบีบเลย
โห
เอาอย่างนี้ใช่ไหมคนจะเอาอย่างนี้อยู่ดีๆผมด่า ได้ โอ้ย โคตรหล่อ
ไปยินสู้เขาลูกอีกยิน มันต้องทรงตัวให้ได้ก่อนเนาะ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อลงมาคือขาไม่มีแรงแล้วแน่ๆเลยอะ ถ้าเรา
จริง
เซิร์ฟอ่ะ
เล่นอะ
มันแค่นี้เอง
เราเปี้ยตั้งแต่จะยันตัวขึ้นมาแล้วมึง
หงุดหงิดแล้วเนี่ย
จริง
หงุดหงิดแล้วอ่ะ
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
ทำได้แหละต้องมีพัฒนาการมนุษย์ก็คนเราต้องมีพัฒนาการ
เออ
แล้วถ้าเป็นคุณอ่ะได้ตั้งแต่รอบแรกปะ
เอ้ย
ไม่ได้ทีเลย
ชอบไหมผู้ชายตลก
ชอบ
อุ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักจังเลยเอาน้ำเข้าปาก
ยิน เออเออ
โอ้โอ้
อีกนิดนึง อุ้ยได้แล้ว แงอุ้ยแรงนะน่ะ
จริง
เธอแล้วน้ำดำๆอย่างเงี้ยฉันกลัว
เออมึงเล่นคนเดียวเลยไม่ต้องเล่นแล้ว กูไปกับเพื่อนกูก็จบแล้ว เออกูไม่น่าเจอมึง เนี่ยกูโทรศัพท์นัดกับเพื่อนกูเพื่อนกูก็รออยู่ตรง
รอบถัดไปของจริง
โอ้
อ่อยให้หมา
โห ยินเรามากโอ
รู้สึกไงฮะ
อื้ ม
ใกล้ได้แล้วอีกนิดเดียวพอแบบตกใจนิดนึงเราก็จะกระเด็น
ได้ละ อ๋อ
มันต้องข่มจิตใจ
อ๋อ
ไปเลยโดดลงไปเลย
ไหนดูพี่วอดิ
อ่ะลองดู
เออไหนพี่วอดูส
เหมือนเซิร์ฟสเก็ต
แล้วเจอิว่าต้อง
ถ้าไปถึงขั้นนั้นอาจจะใช้ได้อ่ะไปโดดลงไปเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ว้ายน่าจะได้ไม่ได้
ชอบจริง
เขาซนมากอ่ะ
อะไรว่าเมื่อกี้มันติดปอกแขน
อุ้ย
อะไรต้องถอด เก่งไหมเนี่ย
ติดคุย
ติดกูยิน ติดกุยเหลือเกิน
ข้างในสั่นดิกๆอ่ะสั่น
เขาคนยืดบนนี้เขาปักแซวนะ
จริงจริง
อุ้ยน่ารักมาก
น่ารัก
อุ้ยพี่
เฮ้ยเรียนอะไรเยอะแยะ
จังเลย
วอ
เรียนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเรามาเจอ อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักมาก นี่
เฮ้ยเอาแล้วแหละ
แม่งไอ้กระจอกที่เขาสอนมาดิฟังบ้างไหมเนี่ย
เออ acting เขาเลิศนะ
ขนลุกไม่ไหวนะ ขนลุกสุดๆเลย
น่ารักมาก
โอ้ยโอ้ย
รอบสองเหรอ
ใช่แล้วพอเป็นแบบนี้เขาก็จะไม่ยอมแพ้
อืมจริง
แล้วผมก็ไม่ได้เล่น
อือหือ
โห โอ้ย อินจะทำทุกอย่างเลยเหรออุ้ยที่มันเลิศอ่ะ
อืมจริง
มันควบคุมอันนี้ยาก เราก็ผ่านกันเขาเล่นผมเล่นอันนี้
โอ้ยอิน ฉันอยากขับเรืออุ้ยอุ้ยได้ไหม
จริงจริงอ้อ
แง่ วอสัน เออแต่แบบถ้าเขาเหมือนจะได้อ่ะ
จริง
อุ้ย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  นี
อุ้ยมือเดียว่ด้วยนี
ดูทำนะ
่ เป็นไง
อุ้ยพี่ว่าเก่งมากนั่นน่ะ
อ่า
อุ้ยน่ารักมากโอ
เฮ้ยสุดยอด
้ ยินเขานี่เขาคุยได้แล้วนะ
เออ
เฮ้ย
เก่งมาก
อุ้ย
ปล่อยมือเหรอ
เอ้ยมันเรื่องจริงป่ะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้เหรอ อุ้ยพี่บอเก่งจัง
จังหวะเดียวก็คือเป็นเลยข่มกันเลยว่างั้น
จริง
กำลังจะเปลี่ยนตัวกันเล่นอยู่แล้ว
ยินหนูต้องทำให้ได้
เอาแล้วกดดันนะ
อืม
เออพี่บอทำได้จริงอ่ะ
เก็ตอยู่แต่หน้าก็
น่ารัก ยินเราแข็งแรงอ่ะเราต้องเออเออ ได้ละได้ละ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยเก่งมาก
เก่งมาก
นี
นี่
่ นี
โอ้ย
่
สุดยอดไปเลยหนู
เออ
โอ้โหหยุดเสยผมก่อน
สุดยอด
ยินแข็งแรงมาก
จริงจริง
พอได้แล้วมันได้อย่างนี้เลยเหรอวะ
นั่นดิ
เป็นดูหน้าน้องอะ โอ้ย
<laughs>
โอ้ยน่ารักอะ
น่ารักจัง โอ้ย
น่ารักมาก
นี่
หมันเคี้ยวมากอะ
จริงจริง
ดูผิวดูผิว
โอ้ชมพูมากพี่วอ
กินกินแบบหิวอะ
เป็นไงบ้างครับจากหลังจาก
เออ
โอ
ที่เล่นแล้ว
้
โอ้ยสนุกนะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยคุณก็ไม่เคยเล่นมา
ไม่คาดคิดเลยนะ ไม่เคย
ไม่เคยแล้วไม่คาดคิดด้วยว่าจะเจอคุณอยู่ที่นี่
มันบังเอิญไปเปล่า
มาเจอ ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยว
โทรศัพท์ทิปเหรอ
ตามไปเจอกันโอเค
โทษทิพย์
แล้วกลับมานั่นดิ เพื่อนเพื่อนเทเนี่ย
น่ารักมาก
คุณลากผมมาถ่ายรายการเนี่ย
งั้นแล้วผมก็ลากคุณกลับเองอะ
โอ
อุ้ย
อะไรเนี่ย
้
อุ้ย
ก็ต้องขอขอบคุณทีน่าเบคเซิร์ฟคลับด้วยนะครับที่ให้พวกเราสองคนได้มาลองทำอะไรที่ ไม่เคยทำมาก่อน
สนุกนะ
แล้วก็ไม่คิดที่จะทำแต่ก็ได้บังเอิญมาทำแล้วเอ้ยสนุกเลยติดใจเลย
ตอนแรก ครับ แค่เราสองคนเหรอสรุปนัดกันมาเหรอ
นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
บังเอิญไงเมื่อกี้ก็ใช้คำว่าบังเอิญแล้วบังเอิญมาไอ้นี่แล้ว
อืม
หนุก
สนุกมากฮะ
ครับผมและเทปนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่มี
ผิวพี่ว่าแบบ
จริง
นี่เลยครับ Nestle Blueberry Cheesecake Sandwich
ขี้โกง มาก
แซนด์วิช ไอครีม
Ice Cream นะครับผม
อืม
Very good สามารถสั่งซื้อได้ในแอป 7 Delivery นะครับผมราคาแค่
กูเอ็นดูจังวะ
25 บาทเท่านั้นครับผมส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่เทปนี้ผมมาคน
เขามีมาดอ่ะ
อืม
เดียวนะแต่แค่บังเอิญไปนิดนึง
บังเอิญไปนิดนึง แล้วก็บังเอิญด้วยผมกินไอติมที่คุณจะขายอยู่พอดีเลยดิ
มันแน่นอนอยู่แล้วบังเอิญที่สุดเลย
มันจริง
ไม่มีเก่งไหน
ๆอุ๊ย
เก่งไหน เอามาไหมเนี่ย
คุณใช้ของผมได้
พี่วอ
เฮ้ยมีเหรอ
มี
ดีเลย แต่ผมอะ ลืมเอามา ก็เทปหน้าจะเป็นอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามครับ
ดูทรงเหมือนพูดจริง
อืม
ผมบอกเลยว่าผมว่าน่าจะ extreme ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยพี่วอน่ารัก
ฝากติดตามด้วยฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe ครับตรงนี้แหละยินอย่าง
นี่
บังเอิญเป็นทุกอย่างเลยขอบคุณมากขอบคุณมากน้ำใจดีวันนี้มาให้
อุ้ยน่ารักมากเลยพี่วอ
วันนี้มา
ฟรีแบบไม่คิดอะไรมากมาย
จริง
ไม่รักได้ไงพี่ผมคนนี้ น้ำใจดี
มาดีๆ
โอ้ยน่ารักอะโอ
โอ้โอ้โอ้ยพี่วอ
้ย พี่วอไม่เหมือนคนอายุ27อะเอาดี
น่ารักมาก
ตายเลยข้างหน้าผมขออย่างงี้ อันนี้จับอย่างเงี้ยแล้วก็
เดียว เราไปคุยซะแล้ว คุยแล้วเราไปคุยซะแล้ว
เฮ้ยไปอย่างนี้เลยเท่กว่า
ๆน่ารัก
ไปอย่างนี้เลย
วันยิ้มหวานหวานไม่มีอะไรมากแค่ดูน้องแบบไปทำแบบ
กิจกรรมต่างๆด้วยกันเนาะน่ารักมากคือใช้ความน่ารักแบบเปลืองมาก
activity คือน่ารักเหมือนจะไม่เผื่อคนอื่นแล้วอะ
ใช
ใน่ ย่านนั้น ในเวิร์กน้ำนั้น
ถูก
คือสองคนนี้ เอาความน่ารักไปหมดแล้ว
น่ารักมาก
จริง
แล้วแก้มพี่วอก็อย่างเงี้ย
เนี่ย เธอทำไมผิว
ชมพูมาก
พี่วอเหมือนผิวหลานฉันที่อายุ2 ขวบครึ่ง ใช่เลยไม่ได้เวอร์
จริงๆ ใช่แล้วแก้มชมพูตลอดเวลาเธอ
ถูก ออกแดดประมาณ5 ทีแดงแล้ว
ใช่ใช่ ส่วนหยิ่นก็คือความแบบ
หยิ่นคือลูกผู้ชายคนจริงกระทิงแดง
ใช่
ไม่แต่น้องก็มีความแบบมูมูอ่ะ
มูมู แต่แบบว่าด้วยแบบ
เออด้วยแบบ physical
อ่าน้องหนวดเนาะแล้วแบบ
ของน้อง เออ
น้องไม่แต่งอะไรเลยด้วยอย่างงี้
แล้วหยิ่นแบบเหมือน lean ขึ้นมันก็เลยแบบว่าหน้าชัดขึ้น
เออ อ่าอ่าอ่า
ก็เลยดูโตเป็นหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ น่ารักมา
ลงตัว
กเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะอยู่ด้วยกันแล้วแบบ หยิ่นวอรสชาติเหมือนบลูเบอรี่ชีสเค้กแซนด์วิช
ไข่เก่งมาก
ไม่ได้เงินเลยนะมึง
ไข่เก่งเหมือนน้องยินเลยน้องยินกับพี่วอ
คือเงินน่ะให้หยิ่นหมดแต่ว่าให้กูช่วยขายได
ใช้่แต่ให้น้องได้เลย
ได้เลยได้เลยแต่ว่าไม่ติดแต่ว่ามันอดไม่ได้ที่จะแบบเห็นน้องถือ product แล้วมันอยากดันหลัง
อ่าถูก
คืออยากฝากถึงเน็ตเล่ว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนดูอ่ะเราดูหยิ่นวอปุ๊บเฮ้ยทำไมดูแล้วเหมือนตอนกินบลูเบอรี่ชีสเค้กแซนด์วิชงงแบบมันมีความเปรี้ยวของซอสบลูเบอรี่
เป็นริ้วริ้ว
มีเป็นเร็วๆความเปรี้ยวของบลูเบอรี่เร็วๆแล้วก็ความหวานของไอติมวานิลา
อ่า ใช่
แล้วก็มีความแบบกลมกล่อมของชีสเค้กเฮ้ยมันเหมือนหยิ่นวอร์เลยอ่ะ เนี่ยทุกคนแบบ
มันเปรี้ยวหวานลงตอนกลมกล่อม
มันกลมกล่อมเพราะแสดงว่าเขาเลือกถูก
อืม ถูก
ที่จะมาเข้าช่องน้องหยิ่นแล้วบังเอิญเจอพี่วออย่างเงี้ย
ใช่ บังเอิญจริง
มันลงตัว
ๆแกพวกเราได้ไหมอ่ะ
ได้ดิเอาตรงไหนมาไม่ได้เนาะ
อ๋อเหรอ
เออแต่ว่าแบบดีอ่ะ
เนาะคือเราดูทุกครั้งเราก็จะแบบ
ก็บอกแล้วว่ามันพูดวนเหรอวะ
ใช่มันก็คือ มันก็จะน่ารักน่ารักน่ารักเป็นไปหมดเนาะ
น่ารักดีมาก
ชอบชอบเวลาเขาเล่นกันอ่ะมันแบบรับส่งชอบ
เป็นธรรมชาติมาก
ใช่แล้วก็ชอบความขิงกันไปกันมา
เราขอยืนยันอีกครั้งว่าหยิ่นวอร์ยิ่งนานวันยิ่งลื่นไหล ยิ่งแบบเคมีแบบ
อืม
ลงตัวมาก
ใช่
โยงไหมโยงอีกไหม
โยง
โยงไปซีรีส์อีกไหม ไม่อยากจะคิดจริงๆทุกคนคือทุกครั้งที่กองกลรักมีคิว แล้วแบบเห็นใน Twitter อดคิดไม่ได้ ว่าถ้าซีรีส์ on มันจะแบบ
จะขนาดไหนนะ
เราจะเปลี่ยน ฉากหลังเราเป็นคำว่ากลรักรุ่นพี่ เราพูดเลยเราตั้งคำมั่นสัญญาแล้วเราจะทำจริงๆไม่เหมือนคนบางคน
อืม
ที่ให้สัญญามานานเราไม่ทำบอกว่าขอเวลาไม่นานไม่นานไม่ทำสักทีแต่ว่าเราพูดแล้วเราจะทำ
อ๋อ อ่าโอเค
รอซีรีส์ on ก่อนเนาะโอเคกลับมาที่น้องหยิ่นวอร์ดีกว่าเนาะอะไรนะ หยิ่นในหยิ่นหยางเนี่ยไม่แต่งหน้า คืออาจจะแต่งบ้างแต่ว่าน้อยสุดๆไม่เซ็ตผม
ไม่เซ็ตผม ก็ต้องขอบคุณปะ
ขอบคุณจริงๆนะคะทุกอย่างที่สร้างสรรค์ออกมาเป็นหยิ่นอนันต์
ใช่ความธรรมชาตินี้นะคะ
จริงแล้วก็แบบทีมงานทุกคนที่แบบให้น้องได้เป็นตัวของตัวเอง
อืมใช่ใช่
คือถึงแม้ว่าจะต้องขายของ
เออ
ก็อยากให้น้องไปทำอะไรที่มันเป็นตัวของแต่ว่าหยิ่นเขาเรียกอะไรหยิ่นก็เป็นตัวของตัวเองมากๆอยู่แล้วด้วยแหละเนาะ
อืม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 
แล้วก็วันนี้วันที่เราถ่ายคือเป็นวันที่น้องหยิ่นซ้อมรับปริญญาพอดี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เก่งมาก
อานันต์วอง ตกไปเรื่อยไม่ต้องหยุด
อวยยศนะอวยยศใช
จริง่เก่งมากลูก
เก่งเนาะทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยวิทย์วะอ
เลิศ จริงเก่ง หัวแก้วหัวแหวนอ่ะ
ีก โอ้อันดับหนึ่งอีก
น่าภูมิใจมาก
เก่งมากอ่ะ
จริงเลือดแม่ฉันแบบตีขึ้นมาเลยอ่ะแบบ น้องอินอินอ่ะ น้องอินอินแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งวิศวะคอม หอมหัวเป็นรุ่นน้องฉันด้วยฉันยิ่งรักเลยแม่
เออ
โอเคเราไปเรื่อยจริงๆอ่ะ แบบไม่หยุดเลยอ่ะแต่ว่า EP เนี้ยฉันประทับใจแบบความโชว์ผิวของพี่วอมมากคือด้วยความที่มันแบบออกแดดธรรมชาติแม
อุ้ย ใช่ใช่
แล้วแบบ เปียกด้วยแบบอาจจะมีแบบร้อนนิดนึงแต่ว่า
ใช่
ด้วยความลมพัด
แล้วผมแบบ กำลังแบบว่าหยุ่มหยุ่มนิดนึงอ่ะเออ
มันกำลังดีอ่ะผมปุยปุยแบบ
ใช
เห็นพี่วอ่แล้วอุ้ยเสียงเปียกเหรอ
<laughs> ทำไมเป็นเสียงที่สองสามสี่
3 2 3 4แล้ว
ใช่ ลิ้นรัวนะคะพี่ป่าน
ลิ้นรัวแล้วคือ วันนี้เราใช้ชีวิตมานานมึ
อ๋อจริง
งจะบอกว่าอะไรนะพี่วอคือพอผมปุยปุยแล้วนึกถึงพวกแบบ ซาริโอ พี่วอ
มันจะมีตัวการ์ตูนหนึ่งที่แบบ
มันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
บอกไม่ถูกอ่ะโอ้พี่วอน่ารักมาก
ใช่ น่ารักมาก
ขอบคุณที่บังเอิญมาเจอกัน
ความบังเอิญเนาะบังเอิญบังเอิญจริง
เนาะความบังเอิญมาเจอกัน มาบ่อยๆเนาะ
อื ม
ชื่อรายการอินอย่างแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเขาก็ทำเนาะ partner เนาะ
เป็น partner ใช
ช่วยกัน อย่างว่าก็ถ้าแบบเน็ตเล่ข้าวอ่ะมันจะมีอะไรลงตัวไปกว่าหยิ่นวอ
่
ความเปรี้ยวความหวานความลงตัวความกลมกล่อมเหมือนคราวที่แล้วที่เป็นสตรอเบอรี่ก็กลมกล่อมเหมือนหยิ่นวอ
บลูเบอรี่ไอศครีม อืม อย่า อ่า
product หน้านะคะถ้าออกอีกเข้าอีกเสื้อสันเสื้อสัน
มาอีกนะคะ
มาอีกมาอีกจริง
อืม
เราก็จะ พูดอย่างเงี้ยแล้ววนไปเรื่อยทุกคนก็ทนฟังเราอวยน้องหน่อยเพราะว่าเรารอกลลัก
อืม
ที่ถ่ายไป 11-12 คิวก็ไม่รู้มีกี่คิวเนาะ
อ่าจริงจริง
เราก็หวังใจว่า อาจจะไม่เกินกุมภาหรือเปล่า เนาะกุมภาอุ๊ยเร็วไปปะ
อืม ทุกคำ
ไม่หรอกมันใจจะขาดหรอวะ <laughs> แต่ดูทรงก็เหมือนถ่ายไปได้เยอะนะแบบ
จริงจริง
แล้วแบบคิวนึงแบบเช้ายันดึกเลยอ่ะจริงๆน้องแบบ
ใช่เออถ่ายนานมากอืม
มุ่งมั่นตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ เป็นกำลังใจ
เห็นภาพที่หลุดมาแต่ละอันก็
ตัชนะตัชนะ
<laughs> เกลียดสำเนียงจริงเลย
ตัช
จริงทุกคนมันแบบมินิวายเนาะ
ใช่ ใช่ก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนแล้วก็ทีมงานด้วย
จริงจริง
อืม
น้องๆทุกคนนะคะ
ใช
ที่อยู่ในเรื่องพวกเราแบบยิ่งพูดยิ่งถดถอยเพราะว่า
่ ทำไม energy เราแบบ
มันอวยจนเหนื่อยอะแม่
เออ
เนาะก็เราจะมาทำแบบอินยางหรือว่าลาเนตเรื่อยๆจนกว่ากุลลักจะอ่อนเนาะทุกคนจะได้ไม่แบบ
ใช่ใช่
อยู่กับหยิ่นวอร์ไปเรื่อยๆถูกต้อง
อ่าใช่จะได้ไม่ห่างหายกันนานไปเกินไป
ถูกต้องเพราะว่าแบบชาวหมูยอมิกยอคือแบบ
ใช่ Love Energy มากๆจริง
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใครเราจะไม่ลืม
ๆฉันจะไม่ลืมดึงดันไม่ลืม
จริงบอกทุกคนน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวีดแบบเคมี energy เดียวกับเรา
อ่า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 ใช่
เข้าขามากกลมกล่อมเหมือนในเลขแหละเนาะ
<laughs>
ก็โอเค
เราขายเก่งเหมือนกันไม่แพ้คุณอนันต์เลย
เนาะไม่ได้เงินเนาะแต่ไม่ได้เงิน
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่วยเนาะความรักชนะทุกอย่างทุกคน
ถูก ถูก
แต่ถ้าเข้าได้ก็โอเค
เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยใช่
ใคร ใครจะเข้าจะอะไรไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าเราขายไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ ถูกถูก
โอเคก็ มาเจอกันใน อาจจะเป็นลาเน็ตลาใจตอนขึ้นดอยเนาะรอดู
อืม อืมอืมอืม
โอเคขอบคุณทุกคนที่รอ
ขอบคุณนะคะ
ดูคอนเทนต์อินวอลของช่อง่เรานะคะถูกแล้วก็บางคนก็ดูทุกเรื่องเลยอะไรอย่างงี้นะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ใช ขอบคุณนะคะ